ไปต่อกันที่รองอธิการบดีวิทยาเขตตรังนะครับ เชื่อมั่นศักยภาพมอ.ตรังที่จะช่วยในการยกระดับเศรษฐกิจพื้นที่ด้วยนวัตกรรมและบทบาทในการขับเคลื่อนสังคมไปติดตามครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงเทพสุธีรวุฒิรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และรักษาการแทนรองอธิการบดีวิทยาเขตตรัง เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับในโอกาสเข้าเยี่ยมผลงานนะครับทางวิชาการและภารกิจในฐานะแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการแก่ชุมชนและสังคมของวิทยาเขตตรัง ตามโครงการนะครับเครือข่ายสัมพันธ์สงขลานครินทร์ครั้งที่สี่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง แม้จะเป็นวิทยาเขตขนาดเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับอีกสี่วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แต่ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้มีบทบาทในฐานะมันสมองและมีส่วนสำคัญในการวางแผนพัฒนาจังหวัดตรังในเรื่องของนวัตกรรมและการขับเคลื่อนสังคม นอกเหนือจากภารกิจด้านวิชาการในฐานะสถาบันอุดมศึกษาโดยมีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับทั้งส่วนราชการภาคเอกชนและชุมชน ยังมีภาคีเครือข่ายที่มาร่วมทำงานทั้งในประเทศและในระดับนานาชาติด้วย นอกจากนั้นในสองคณะของวิทยาเขตตรังก็คือคณะ พาณิชยศาสตร์และการจัดการและคณะสถาปัตสถาปัตยกรรมศาสตร์ยังมีการพัฒนาด้านการเรียนการสอนการวิจัยและบริการวิชาการเพื่อนักศึกษาที่เข้ามาเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยจะได้รับรู้วิทยาการใหม่ๆและมีความสามารถครับในการนำวิชาการไปขับเคลื่อนสังคมทำให้สังคมเกิดคุณค่าอย่างเช่น คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการที่นอกจากจะเปิดสอนในหลากหลายสาขาวิชาแล้วในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนที่เรียกว่า Business Innovation Center หรือ บี ไอ ซี ซึ่งจะมีการสร้างความร่วมมือกับเอกชนในการยกระดับเศรษฐกิจของภาคใต้และของประเทศ วิทยาเขตตรังยังได้ร่วมจัดงานยางพาราแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง Rubber Expo สองพันยี่สิบสาม โดยร่วมกับจังหวัดตรังการยางแห่งประเทศไทยและหน่วยงานภายในจังหวัดตรังทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างความเข้มแข็งและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางอุตสาหกรรมยางพารา รวมทั้งเป็นการสร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพาราในศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางในการประสานงานระหว่างภาคธุรกิจและภาคเอกชนในจังหวัดตรังในเรื่องที่เกี่ยวกับยางพารา โดยการสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนที่ทำธุรกิจด้านยางพารา รวมทั้งร่วมมือกับห้างสรรพสินค้า ธุรกิจขายปลีกขายส่งรายใหญ่ โดยเชื่อว่าจังหวัดตรังสามารถเป็นศูนย์กลางธุรกิจในภาคใต้ได้ในอนาคตครับ ส่วนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของวิทยาเขตตรัง เป็นคณะที่มีการเรียนการสอนที่ทันสมัยอย่างเช่นครับ มีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนการออกแบบทำให้สามารถปรับปรุงแก้ไขผลงานได้ง่ายขึ้น และยังมีการจัดตั้งศูนย์ออกแบบนวัตกรรมทางสถาปัตยกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ด้านการปฏิบัติในสาขาที่ได้ศึกษา วิทยาเขตตรังยังมีการทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นอย่างเช่น สมัชชาเครือข่ายสุขภาพ ซึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อนระบบสุขภาพใน สี่ เรื่องใหญ่ๆ ก็คือเรื่องแรกนะครับ ความมั่นคงทางอาหารเรื่องที่สอง ความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องที่สาม ความมั่นคงทางมนุษย์ และการลดความเหลื่อมล้ำ ความไม่เป็นธรรมทางสังคมและเรื่องสุดสุดท้ายนะครับ เรื่องที่สี่ เป็นความมั่นคงทางสุขภาพ ซึ่งทั้งวิทยาเขตตรังและทุกวิทยาเขตของมหาวิทยาลัย ก็ได้มีการดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ เรียกได้ว่าข้อมูลนะครับที่ได้มีการนำเสนอผ่านทาง เก้าสิบสาม นิวในวันนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และโดยเฉพาะในเรื่องของทางวิทยาเขตตรัง มีความครอบคลุมครับ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ มีความครอบคลุมในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการให้ความรู้นะครับ การเรียนการสอนคณะพาณิชยศาสตร์นะครับ ซึ่งมีหลากหลายสาขาวิชานะครับ แล้วก็มาปิดท้ายในเรื่องของสถาปัตยกรรมศาสตร์ และรวมๆแล้วนะครับ ทุกๆวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดการนะครับ ในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนพัฒนาให้เข้ากับรูปแบบในปัจจุบัน ซึ่งการนำมาใช้ในรูปแบบนี้นะครับ เป็นการตอบโจทย์นะครับ ความต้องการของสถานประกอบการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจต่างๆ ซึ่งจะนำนักศึกษาบัณฑิตที่จบเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกนะครับ เข้าไปทำงานเข้าไปร่วมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวทางการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังครับ